มีราคาซื้อขายกันที่สูง พี่น้องคงจะเคยเห็นในเพจต่างๆนะครับ มีการซื้อขายกันจริงนะครับ ในช่องต่างๆ นั่นเอง เขาซื้อขายกันอยู่ที่ 1,000 ขึ้นไป สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า วันนี้กาก้าพารวยนะครับ ก็มาพร้อมกับ 2 เหรียญนะพี่น้อง 2 เหรียญ 11 บาท พี่น้อง 2 เหรียญ 11 บาทถูกต้องนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ 10 กับเหรียญบาทนั่นเองนะพี่น้อง มีหลายๆคนนะครับ หลายๆคนนั้นติดต่อสอบถามมาเยอะมากสำหรับเหรียญชนิดราคา 1 บาทนะครับ เหรียญชนิดราคา 1 บาทที่ มีคนเก็บนะครับ เก็บสะสมกันนะครับ และก็มีอีกรูปแบบหนึ่งที่มีราคานะครับ การซื้อขายหลักพันนะพี่น้อง เหรียญ 1 บาทพญาครุฑปีพุทธศักราช 2517 นะครับ มีการซื้อขายกันหลักพันนะพี่น้อง เป็นอย่างไรนะครับ ทางช่องของเราก็มีความต้องการเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องเหรียญ 1 บาทครุฑ ก่อนอื่นเราไปที่เหรียญ 10 บาทก่อนนะพี่น้อง เหรียญ 10 บาทเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสองสี สีขาวและสีทอง ราคาหน้าเหรียญ 10 บาท ภาพประธานด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์เฉียงทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ครุย บริเวณขอบเหรียญระบุภูมิพลอดุลยเดช อีกด้านหนึ่งระบุรัชกาลที่ 9 นี่คือลวดลายด้านหน้านะครับพี่น้อง การสึกหรอต่างๆนะครับ พี่น้องสังเกตได้จากลวดลายต่างๆ ตัวอักษรต่างๆ หรือเนื้อผิวของเหรียญนั่นเองนะครับ ผิวจะเกิดการขรุขระนะครับ เกิดการกัดกร่อนต่างๆ หรือว่าเกิดจากการกระแทกในการใช้งานต่างๆ นั่นเองนะครับ จะมีการสึกหรอค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ. นี้ ส่วนวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบนะพี่น้อง วงขอบนั้นเป็นเฟืองสลับเรียบ ด้านหลังกลางเหรียญเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับ พี่น้อง พระปรางนั้นเป็นสถาปัตยกรรมของประเทศไทยอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าติดอันดับหนึ่งนะครับ สถาปัตย์ของประเทศไทยเรานะครับ ก็คือพระปรางวัดอรุณนั่นเอง ภายในวงขอบเหรียญนะครับ ระบุประเทศไทย อักษรเบรล ปีพุทธศักราชที่จะทำคือปีพ.ศ. 2546 ส่วนด้านล่างระบุราคานั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลข 10 ไทยและ 10 ฮินดูอาราบิกนะครับ โดยมีข้อความว่าบาทคั่นระหว่างตัวเลขนะพี่น้อง ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนั้นเราจะสามารถสังเกตได้จากการสึกหรอนะครับพี่น้อง ตามยอดพระปรางนะครับทั้งปรางใหญ่นะครับ ตรงสันนูนขึ้นสูงสุดนะพี่น้อง สูงสุดนั่นเอง จุดสูงสุดของตำแหน่งที่มีรอยนูนนะพี่น้อง เราจะเห็นได้ถึงการสึกหรอต่างๆนะครับ ก็คือลวดลายของเขานั้นมันจะใหญ่ เห็นไหมพี่น้อง มันจะใหญ่นะครับ นี่คือการสึกหรอหรือวงขอบนะครับ วงขอบต่างๆ เราจะเห็นได้ในรอยบุบต่างๆ รอยบุบรอยเยินนะครับ ตัวหนังสือหรือว่าตัวอักษรต่างๆ จะหนาขึ้นนะครับ ปกติแล้วเขาจะไม่หนาขนาดนี้นะครับ โดนกดทับต่างๆ โดนกระแทกต่างๆ ทำให้ตัวหนังสือตัวอักษรต่างๆนั้น เขาบี้แบนลงและก็เป็นเส้นที่ใหญ่นั่นเองนะครับ นี่คือเหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับ แต่ก็ยังคงสภาพที่สวยงามให้เราได้เห็นนะพี่น้อง ปีพุทธศักราช 2546 ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตร น้ำหนัก 8.5 กรัม จำนวนการผลิตนั้นปีพ.ศ.นี้เขาผลิตออกมาทั้งสิ้น 49,292,000 เหรียญนะครับพี่น้อง นี่คือยอดการผลิตเหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับ ส่วนราคา UNC นั้นเขาประเมินเอาไว้ถึง 150 บาทนะพี่น้อง 150 บาทนะครับ และอีกเหรียญถัดไปที่พี่น้องนั้นสอบถามกันเยอะนะครับ และก็มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในราคาที่สูงนะพี่น้อง มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในราคาที่สูงเลยทีเดียวสำหรับเหรียญปีพ.ศ.นี้ นั่นก็คือเหรียญ 1 บาท ปีพุทธศักราช 2517 นะครับ หลายๆท่านก็บอกว่าไม่มีราคาหรอกนะครับ ไม่มีราคาหรอกมีราคาหน้าเหรียญ1 บาทเท่านั้นเอง จริงๆแล้วก็ใช่นะครับ ถูกต้องนะครับ มีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวที่ทำให้มีราคาการซื้อขายที่สูงนะครับ มีราคาซื้อขายกันที่สูง พี่น้องคงจะเคยเห็นในเพจต่างๆนะครับ มีการซื้อขายกันจริงนะครับ ในช่องต่างๆนั่นเอง มีราคาตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไปเป็นอย่างไร เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ เหรียญ1 บาทนะครับ ด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งลักษณะการสึกหรอของเขานะพี่น้อง พี่น้องจะสังเกตดูได้ช่วงนี้นะครับ ขาแว่นตานะพี่น้อง ขาแว่นตานี้หายไปหมดแล้ว ลวดลายต่างๆหายไปหมดนะครับ นี่คือการสึกหรอที่เยอะมากนะพี่น้องถือได้ว่าเยอะมาก ตัวอักษรต่างๆนั้นเริ่มที่จะเลือนลางหายไปนะครับ นี่คือการสึกหรอของเหรียญปีพ.ศ. 2517 นะครับ เราสังเกตได้ว่าเอ๊ะมันสึกหรอหรือไม่สึกหรอเราสังเกตได้ตรงนี้เลยนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องชัดเจน ส่วนวงขอบเป็นเฟืองโดยรอบนะครับ ด้านหลังกลางเหรียญนั้นเป็นครุฑพร่าตรงนะครับครุฑพร่าตรงที่ พร้อมที่จะขย่ำเหยื่อนั่นเองนะครับลักษณะแบบนี้คือเป็น รูปภาพนะครับเป็นรูปภาพพญาครุฑที่น่าเกรงขามมากนะครับสำหรับเหรียญปีพศนี้หลายๆท่านหลายๆคนนะครับที่ถือเรื่องเครื่องรางของขลังนะครับเคล็ดต่างๆนะครับบางคนก็ถือใส่กระเป๋าเพื่อที่จะให้เกิดโชคลาภบารมีต่างๆนะครับสำหรับเหรียญพญาครุฑบางคนก็เอาไว้ป้องกันคุณผีคุณคนคุณไสยต่างๆนะครับป้องกันได้นะครับอันนี้เป็นความเชื่อของ คนสมัยโบราณภายในวงขอบเหรียญนั้นระบุรัฐบาลไทยปีพุทธศักราชที่จะทำว่าพศ 2517 นะครับส่วนด้านล่างก็จะระบุ 1 บาทนั่นเองนะถือว่าสวยงามนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องมีเหรียญที่เป็นเทียบเท่า UNC นะครับ ส่วนเหรียญที่มีราคาที่สูงของเหรียญพญาครุฑนะครับพี่น้องให้พี่น้องจับแบบนี้ นะครับจับแบบนี้นะพี่น้องดูนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องจับแบบนี้แล้วหมุนนะครับหมุนรอบปุ๊บ พญาครุฑเนี่ยหันหัวขึ้นตรงกับพระเศียรนะพี่น้อง เหรียญ1 บาทพญาครุฑที่จะมีราคาก็คือเป็นพระเศียรตรงเท่านั้น นะครับเป็นพระเศียรตรงเท่านั้นนะครับด้านพระเศียรหันขึ้นด้าน พญาครุฑหันหัวขึ้นทางเดียวกับพระเศียรนะครับเหรียญนั้นจะมีการซื้อขายกันตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไป นะครับพี่น้อง 1,000 บาทขึ้นไปนะครับทางช่องของเราก็มีความต้องการเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องมีแบบพระเศียรตรงเหรียญพญาครุฑติดต่อที่กาก้าพารวยได้เลยนะครับตามอีเมลที่ลงเอาไว้ให้นะครับติดต่อมาได้นะครับเพราะว่ากาก้าก็มีความต้องการในเหรียญพญาครุฑตรงแบบนี้ของปีพุทธศักราช 2517 ส่วนราคาไม่ต่ำกว่า 1,000 นะพี่น้อง ราคานั้นกาก้าพารวยให้ไม่ต่ำกว่า 1,000 ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญนะครับเราจะขอดูสภาพการสึกหรอด้วยนะครับพี่น้องแต่ถ้าเกิดว่าสภาพเทียบเท่า UNC แล้วก็ รับรองได้เลยนะครับถูกหวยแน่นอนนะพี่น้องขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ สำหรับเหรียญปีพศ 2517 นะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 25 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7 กรัมนะครับจำนวนการผลิตเขาผลิตออกมาทั้งสิ้น 248,978,000 เหรียญนะครับผลิตออกมาเยอะมากนะครับส่วนเหรียญที่เป็นปกตินี้ มีการซื้อขายกันนะครับสูงสุดก็ไม่เกิน10 บาทนะพี่น้อง สูงสุดก็ไม่เกิน10 บาทนะครับ เหรียญปีพศนี้นะครับแต่เหรียญที่เราประกาศรับซื้อนะครับคือเหรียญ พระเศียรตรงนะครับราคานั้นตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไปนะพี่น้องมีก็ ติดต่อมาทาง ข้อความตัวนี้นะครับ ติดต่อมาทางเมลตัวนี้นะครับมาหากาก้าโดยตรงเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเหรียญ 1 บาทพญาครุฑพระเศียรตรงนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่แบ่งปันเหรียญสวยๆล่วงหน้านะครับ ขอบพระคุณจริงๆนะครับสำหรับในการรับชมคลิปวิดีโอแล้วก็ติดตามนะครับสำหรับการกดแชร์กดไลค์กดติดตามต่างๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้ก็คงจะเป็นข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาได้บ้างนะครับ ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ